สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ทุกคน ขอโชคขอชัยนะคะ เลขธูปจากเจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะ มันบ้านแอดสะเทือนหรือว่าตาแอดลายคะทุกคน <laughs> หรือว่าข่อยนั่งราคาซ่าบ่คะ เป็นวินเวียนหน้านะ ตื่นสายนะคะวันนี้ โอ้ย เอามาขอโชคขอลาภขอสามตัวตรงนะคะ จากเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เทวาอารักษ์วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ จะมาตัวไหนเนาะนะคะ จะมาตัวไหนจะมายังไงนะคะ วันนี้ไปตัวไหนกันก็ขอให้โชคดีนะคะ ไม่ว่าจะไปตัวไหนก็ขอให้โชคดีขอให้หมานนะคะ ทุกคนหมานกันเนาะวันนี้นะคะ โอ้แตกสามตัวแบบเน้นๆหน่อยเถิดช่องเรานะคะ วันนี้นะคะคนกับแนวทาง เอามาแล้วนะคะ ตัวแรกเลยสามนะคะ อ้าวสามเดินยาวบ่ค่ะ จะมีสามไหมนะคะ งวดก่อนนี่ก็ลองจุดธูปนะคะ จุดธูปวันนี้เขย่าได้ธูปอันเก่านะคะ เขย่าเอามาใส่รวมกันแล้วนะคะ ทุกคน เต็มกล่องเหมือนเดิมทีนี้ เดี๋ยวแอดจะลองธูปสี่ตัวอยู่นะคะ ธูปสี่ตัวเดี๋ยวลองสั่งมานะคะ ลองสั่งธูปสี่ตัวนะคะ ยังไม่ได้สั่งเลยนะคะ ทุกคน ยังไม่ได้สั่งเลยธูปสี่ตัว เดี๋ยวต้องลองค่ะ ต้องลองสั่งธูปสี่ตัวมาลองสักงวดสองงวดเนาะเราเนาะ ธูปสี่ตัวนี่แท่งแล้วจะอันเนาะแท่งแล้วนี่ เดี๋ยวเราต้องลองจุดนะคะ ธูปสี่ตัวนะคะ น่าลุ้นค่ะทุกคน เอา เอามันปานนี่แหละค่ะ เราต้องลองนะคะ สี่ตัว จักหน่อยก็คือจุดธูปหกตัวค่ะ มาลุ้นกันนะคะ วันนี้จะมีตัวไหนนะคะ น่าลุ้นน่าลองจะเบิ้ลไหมนะคะ วันพุธส่วนมากก็ชอบเบิ้ลเนาะ เดายากค่ะ เดาทางยากนะคะ ไปทางไหนกันเนาะวันนี้นะคะ ศูนย์จะมาไหมเนาะ จะมีสี่ไหมเนาะวันนี้แอดให้สี่หรือว่าสี่จะดับคะทุกคน แอดให้สี่สี่ดับบ่ค่ะ เดี๋ยวเบิ้ลหามเรียงตองนะคะสามกับแปดนะคะ ปัญหาโลกแตกนะคะ เอาแล้วทุกคนสามกับแปดนี่ปัญหาโลกแตกนะคะ มีสามไม่มีแปดนี่ก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องอีกนะคะ วันนี้ไปตัวไหนก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ โชคดีกันทุกท่านนะคะ ทุกคนเนาะภาพชัดเจนเสียงชัดเจนไหมเนาะนะคะเจ้าที่ก็ไปเที่ยวปีใหม่หรือเปล่านะคะ เจ้าที่แอดก็ <laughs> เจ้าที่แอดไปเที่ยวปีใหม่หรือเปล่า ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ ทุกคนเนาะ คิดฮอดแอดปะเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดพบปะประชาชนเลยนะคะ เอ้า สามแปดบ่ค่ะ โอ้ คือสวยค่ะ สามแปดนะคะ ทุกคนสวยอยู่ได้สามแปดนะคะ จะมีแปดไหมเนาะวันพุธนะคะสามแปดสามสามบ่ค่ะ สามแปดบ่ งวดก่อนนี้มันออกสามหกเนาะ หกสามนะคะ อ่าไม่แน่นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่แน่เนาะ ลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามแนวทางเราเนี่ย หลากหลายแนวทางนะคะ สากกระเบียยันเลียลบ เอ๊ะ เมื่อวานนี้ฮานอย อันนี้มันออกอีหยังเนาะ ว้ายจำไม่ละวันนี้เลขสวยจังเลยนะคะ เจ้าที่โอ้ย ขอโชคขอลาภขอสามตัวตรงนะคะ ให้ เอฟ ซี เนาะ ได้ปังกันแตกสามตัวกันนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาก็ดีนะคะ เจ้าที่ชอบไปลาวสตาร์ด้วยนะคะ ลาวสตาร์ก็ออกนะคะ ตอนลาวสตาร์นี่จะออกเอ่อ ลาวสตาร์นี่จะออกกี่โมงนะคะทุกคนนะคะลาวสตาร์ออก สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจ้าที่ก็ชอบไปลาวสตาร์นี่เจ้าที่ชอบมากเลยนะคะลองดูนะคะค่อยจัดค่อยตามเนาะลาวสตาร์ค่ะ เจ้าที่ชอบไปนะคะลาวสตาร์มากไปค่ะเจ้าที่ สามแปดนะคะทุกคนสามแปดออกมาแล้วนะคะเดินทางกันวันไหนเนาะเดินทางกลับบ้านกันวันไหนนะคะแอดก็ขอให้ปลอดภัยคืนนี้ให้ได้เงินก่อนนะคะให้ได้เงินใช้กันก่อนแล้วก็ได้เดินทางปลอดภัยโอ๊ยถ้าสามแปดเจ็ดนี่คือตัวเดิมเลยนะคะงวดก่อนนี่ได้แปดแปดเจ็ดนะคะไม่ยอมมาเนาะอาจจะมางวดนี้หรือเปล่านะคะไม่แน่นะคะทุกคนอาจจะมางวดนี้ก็ได้เนาะ วันนี้เลขจะมาต่ำมาสูงเนาะ สามแปดเจ็ดนะคะออกมาแล้วนะคะโหตัวแปรยากเลยนะคะทุกคน แปลงได้เยอะเลยนะคะเอาใครชอบตัวไหนก็แปลงกันเอานะคะสามแปดเจ็ดสวยจังเลยนะคะทุกคนเนาะ สวยจังนะคะเอาอยู่บ่เนาะจ้าเลขพี่บ่า เลขพี่บ่านี่แอดถ้าเอานี่แอดต้องไปตลาดนะคะเผื่อฟุกนะคะ เอาอยู่บ่จะเลขพี่บ่าเอางวดก่อนนี่พี่บ่าให้กะห่วย อันนี้อยู่ได้ละค่ะถ้าจับเอาดีๆนะคะ แต่แอดสามห้าศูนย์นี่ก็เป็นตะออกเนาะจ้ะเนาะ แอดเห็นเขาให้สามห้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ ต้องมีสามมีห้ามีศูนย์ติดมาตลอดเลย สามแปดเจ็ดค่ะทุกคนสวยจังเลยนะคะสวยจังธูปเรานะคะวันนี้ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้แตกนะคะจะได้รวยกันยกช่องนะคะจะได้มีเงินเที่ยวปีใหม่กันทุกคนวันที่ยี่สิบสี่แล้วพรุ่งนี้ก็ยี่สิบห้านะคะวันคริสต์มาสนะคะหรือมันจะออกวันคริสต์มาสไทยบ่คะเอ้ยวันคริสต์มาสเนี่ยบ่คะพศก็น่ากลัวนะคะพศพศสองหกค่ะสองห้าสองหกนะคะ <laughs> เอฟ ซี แซวใจเย็นๆแอดเอาหวยก่อนว่าสันโอเคค่ะ เราจะไปเป็นกองสนับสนุนนะคะทุกคน โอ้มันก็จะศูนย์นะจ๊ะเนาะ โอ้ย อ้าวขอให้ เอฟ ซี ก็ปลอดภัยกันทุกท่านนะคะ ใครที่อยู่แถบเอ่อแถวเขามีแรงปะทะกันนะคะ ก็ ขอให้อยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยของเรานะคะ ทุกคนทหารแล้วก็ทุกนายเลยนะคะ ทุกคนสู้ๆเด้อจ้ะทุกคนเด้อ จ้าเข้าสู่กับอีหยังแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ บ่จบบ่สิ้นบ่แล้วจ้าเถื่อนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ขอให้เอ่อ เขาเอิ้นอีหยังล่ะค่ะอีหยังก็สร้างนี่ล่ะค่ะ ที่คุ้มครองประเทศไทยคุ้มครอง คนไทยอยู่นะคะ ขอให้ปกปักรักษานะคะ คุ้มครองนะคะ เอฟ ซี ก็ดีนะคะ ทุกคนขอให้มีโชค มีลาภมีเงินเที่ยวปีใหม่กันนะคะ ขอให้เราพบแต่ความสุขนะคะ ความสุขความเจริญนะคะ สิ่งไหนไม่ดีนะคะ ขอให้แพ้ภัยตัวเองไปเนาะ ขอให้เรานะคะ มีโชคมีลาภร่วมกันให้ดวงเปิดร่วมกันนะคะ ลูกทำผิดทำพลาดตรงไหนนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะให้อภัยลูกท้อนะคะ ขอให้ปังขอให้รวย ขอให้เฮงยกช่องเด้อดวงไปเที่ยวแล้วก็ความแม่นก็ยังไปเที่ยวอีกนะคะ ทุกคนนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ แม่นมาอยู่ดีๆสิเงียบสงัดเลยนะคะ ทุกคนเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังโชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อจ้ะเอาแอดเอาความหมานความเฮงความปังนะคะ มาฝากนะคะ เอาสามตัวตรงมาฝาก เอาเงินเอาทองมาฝากนะคะ ขอให้ เอฟ ซี นะคะ มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ ทุกคนเด้อโชคดีจ้า เย็นนี้นะคะ